ครับผมสวัสดีครับผมเราอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel ครับรายการมามาแล้ว Channel ครับมือนี่มาอยู่กับคุณพ่อ
อัครวุฒิอุดมรัตน์
อัครวุฒิอุดมรัตน์ซื้อเลนซื้อ
ป๋อม
ซื้อป๋อมครับผมอ่าโอ้เสียงคือดังฟังชัดเนาะอ่าเสียงดังฟังชัดนะครับผมหน้าตาดีครับมา
ทำดี
มือนี้ครับผมรายการมามาแล้ว Channel ร่วมกับครอบครัวแสนสุดครับของคุณยายเหมียนครับแล้วก็ร้านยามหาราชเภสัชครับผมข้างโรงเรียนปากห้วยวังน้องครับมือนี้มาอยู่กับอ่าอีพอป๋อมผู้ขาครับผมเอาอยู่ที่บ้านเลขที่
สามสี่แปดถนนพ้นแพน
ถนนพ้นแพน
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ถ้าพี่น้องป้องไปจะมาบ้านเฮาล่ะครับ
ครับยินดีต้อนรับครับผม
เออครับผมมือนี้ครับผมทางร้านยามหาราชเภสัชนำเขามาลีด้วยครับมาฝากครับผมแล้วก็
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าอันนี้เป็นเงินจากครอบครัวเฮาเป็นเคล็ดครับผมมามอบให้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าแต่ครับผมพร้อมกับมาม่าแล้วก็ นมไข่นะครับเอามาฝากที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับผม อีพอเฮาครับเป็นผู้พิการ ทางสายตาบ่ครับ
ครับผม
อ่าบ่เห็นอีพอเฮาจับบ่ถือว่าแม่นเด้เพิ่นพิการทางสายตาครับผมมื้อนี้เฮาได้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนำกันเนาะครับผมหากพี่น้องป้องไปครับผมอันนี้ก็คือเพิ่นก็ยังขาดแคลนเรื่องของปัจจัยนะครับแต่
ครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งเฮาก็ได้ยินข่าวเฮาก็อยากมา ร่วมทำบุญกับเพิ่นนะครับผมพร้อมกับเพิ่นก็สิอยู่กับอ่าคุณพี่สาวบ่ครับ ที่ดูแล
ครับพี่สาวครับพี่สาวดูแลครับ
ที่ดูแลเนาะครับ แนมเห็นเป็นพิการทางสายตามาโดนแล้วบ่ครับประทานโทษ
อ่า
ตั้งแต่ปีเท่าใด
อ่านอ่านหนังสือบ่ออก ประมาณปีห้าเจ็ดครับ
โอ้บ่ออกเลยบ่เห็นมืดมิด
ครับ
อ๋อเดิมที่เป็น เห็นว่าเป็นอาสา
แต่แต่เขียนได้ครับอาสาสมัครเป็นอสม
ดูครับผมเป็นอสม
ครับ ปีสามหก
อืม
ฮอดปีสี่สาม
ครับปัจจุบันครับผมแต่มีความสามารถพิเศษเรื่องของการ
ครับ นวด
นวดอ่า
จับเส้น
นวดจับเส้นเอ็นเขาเกี้ยงเอ็นพลิกครับผม
ครับ เอ็นเข้าเกี้ยงเอ็นพริกข้อสวมหมอน
หากพี่น้อง อ๋อ ครับผมหากพี่น้องป้องไปนะครับผมอยากนะครับใส่บริการสามารถโทรมาได้ที่
เบอร์
เบอร์ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
ศูนย์เจ็ดห้า
เออ
สี่ศูนย์เจ็ดเก้า
ครับโปรดฟังอีกครั้ง
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า สี่ศูนย์เจ็ดเก้า
ครับผมมานวดอยู่
หมอป๋อม
หมอปั๊มครับแม่มาที่บ้านก็คือซอยหลังปราสาทแขกบอกเพื่อนเอิญ
หลังว่าสร้างแขกหรือทางไปดอนจะปูท้องแดง
อ่า หนึ่งซอยหนึ่งน้ำ
ซอยที่หนึ่ง
เออครับผมนี่แหละครับหลังโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ที่ประสงค์เข้ามานี่เนาะ
ครับผม
อ่าเยียงเยียงมานี่ครับผมนอกจากนั้นล่ะครับ กะอ่าเฮาได้ทราบข่าวจากคุณพ่อนะครับ ที่ยังนอกจากพิการทางสายตาแล้วยังต้องดูแลใครอีก
ดูแลลูกชายอีกผู้หนึ่ง
โอ้อยู่ไสล่ะบัดนี้เพิ่นเพิ่นเป็นหยัง
เพิ่นพิการ
ทับไปเบิ่งแน่นี่ได้อยู่บ่
ได้ครับเชิญครับ
ครับผม ครับเชิญเชิญครับมา
ย่างก่อนผม
ย่างก่อนผมมาสั่นเด้เอาเบิ่งครับเพิ่นสิย่างครับผมมามามาโอ้ครับพาคุณพ่อมาเบิ่งพาไปเบิ่งลูกลูกชายเนาะเพิ่นซื้อหยัง
ครับ ชื่อต้น
ซื้อเติ้ลโอ้ไอเติ้ลไอเติ้ลอืม
เออ
เอฟ ซี ดินี่ เอฟ ซี ไบโอดิเราว่าเราฟังรายการผมอยู่ตลอดนะว่ะเออ
ครับผม
แน่มา
นั่นแน่ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
อ่าครับผม
อ่าเชิญเชิญเชิญ
พามาเบิ่งเอฟ ซี ไบโอครับอ่า เอฟ ซี ไบโอแหมเรามีวิทยุนั่นนี่เห็นบ่วิทยุวิทยุ
เปิด ไฟแน่
อยู่หน่อย
เออ
เปิดไฟแน่เปิดระบบ
เปิดไฟมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้หวัดดีครับผมหวัดดีครับ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
โอ้ คือหวัดดีงามเดี๋ยวว่า
เออ
ไอ้เติ้ลเนาะ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ
เออ
อ่าไอ้เติ้ลเป็นยังไงกินข้าวแล้วบ่มื้อนี่
กินอะไรประมาณหนึ่ง
กินแล้วเด้ครับผมเป็นไงฟังรายการนี่บ่เคยฟังบ่ใครจัดรายการ
ฟังอยู่ ใช่ตัดมัน
ว้า
ฟังข่าว
<laughs> ฟังข่าวฟังข่าวไบโออารซิตนี่บ่
ข่าวเดียว เออ
โอ้เราฟังรายการครับกฎหมายใกล้ตัวครับผมโดยสภาทนายความแม่นบ่
กับแมน
แม่นครับผมเอา
โอแมนมันคนละเครื่อง
คนละเครื่องนี่เป็นเครื่องนี่โอ
เครื่อ้งเครื่องไม่เครื่องไม่
อยากได้เครื่องไหมบ่
ก็ไปไป
เออ
<laughs> ว่าอยากได้เครื่องใหม่โดยจัดมาให้เครื่องใหม่
เครื่องเขา
เครื่องมันตายบ่
ก็ไปแล้ว
เขาเอาไปแล้วว้ยมาทางว่าแท้ครับผมเดี๋ยวสิจัดเครื่องวิทยุใหม่มาให้ไอ้เติ้ลเด้อเป็นจังไดกินข้าวแซ่บอยู่บ่
บ่
ย่างได้บ่บ่
บ่ครับ
ย่างบ่ได้เลยจักปีล่ะ
ยังบ่ได้เลย ว่าเจ็ดแปดปีได้เลย
ได้ไม่รู้
เจ็ดแปดปี
ว่า
ย่างบ่ได้
ยังบ่ได้มันเป็นสิบสิบปี
เป็นสิบ
บ่แม่น
ได้เลยสิบปีได้เลย
จักปีบ่แม่นแล้วว่ะ
แต่ก่อนไปย่านล่วงบุญ
เนอะ
รู้รู้รู้ทางบุญ
งอแปลว่า
อืม
เทวดา
ประสบอุบัติเหตุบ่ครับ
ครับบ่เหตุ
อืมเห็นว่าไอ
รถชน
อันคือซอยเหลือตัวเองบ่ได้เลยบ่ครับ
ครับได้แต่ส่วนเทิงๆกินน้ำได้
กินน้ำได้เนาะ
เออกินน้ำกินนมเองได้ดอก
โอ้อานะครับผม
แต่ปัญหาคือหน้าไปเห็น
หาคือน้ำบ่เห็นเอ้าตาบ่เห็นแล้วบ่
โปแมน
เห็นหงบ่นี่เห็นหงบ่
หาคือ เห็นดู
เห็นเห็นซ้ำใดเห็นชัดบ่นี่
พอ
บ่ชัด
มันหาย
มันหายมันตาเพิ่นเริ่มบ่ดีบ่เห็นหงบ่ครับ
อืม สมองครับสมอง
อ๋อสมองน้ำอุบัติเหตุเอาก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับ
ไม่ใช่
ครับ
ผม
มันหาขึ้นไม่เห็นนี่
เออหาคืนบ่เห็น
เออ
เป็นหยังโอ้ยคืนช่วงนี้
เครื่องเครื่องใหม่
เออเอาอยากได้เครื่องไหมโอเคเพิ่นอยากได้วิทยุไหม
ครับ
เอาโอเคไอ้เติ้ลเดี๋ยวมีโอกาสสิมาเยี่ยมใหม่เด้ออ่ามื้อนี้เดี๋ยวมีโอกาสสิมาเยี่ยมใหม่ครับเอา
อ่า สวัสดีครับนี่นะ
เอาไว้ครับคุณพ่อฝากแน่ครับฝากผู้ใดอยากมาอ่าหันหน้าเขาหันเกาะอ่า
ครับครับ
ผู้ใดอยากมาซอยน้องครับ
ครับ
ผมมาซอยอ้ายเออมาซอยคุณพ่อนำนะครับ
ครับผู้ใดครับครับ
ผม
แล้วแต่ศรัทธานะครับเด้อ
อ่าครับผมมีโอกาสมาครับอยู่ทางอ่า
ครับ
ซอยดอนตะปู
เจ้าปูหนึ่ง
แดงทองแดงเฮาเนาะ
ก็ตะปูทองแดงครับสนามบินนาชาติ
หนึ่งครับ อ่ามาครับมีโอกาส
อุบล
มาเฮียนเพิ่นเลยครับมาเฮียนเพิ่นเลยมาเบิ่งครับกับสภาพความเป็นจริงเนาะเฮาอันใดที่เฮาซอยเหลือกันได้ก็สิได้ประชาสัมพันธ์ซอยเหลือนะครับ
ครับ
ผมไอเติ้ลซอยเหลือคุณพ่อต่อไปเนาะครับเนาะครับ
ครับผม
ผมขอบคุณครับคุณพ่อ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ